ขวัญทายาท วันนี้พามาเที่ยวงานปล่อยเสือ ซึ่งในงานนี้ครับ คอนเสิร์ตอยู่บนท่ามกลางป่าเขานะฮะ มีอะไรบ้างลองดู เป็น อาหารการกินแบบฝรั่งฝรั่ง ราคาหกสิบบาทนะฮะไม่แพงเลยนะ มีของญี่ปุ่นด้วย ดูบรรยากาศ เหล้าเบียร์ปลาปิ้งมีครบนะครับท่ามกลางธรรมชาตินะครับ โอเค จัดกันปีละครั้งนะครับ งานนี้มีคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตแล้วก็ อ่า alternative นะครับ อืม เดี๋ยวเรา จะเอาภาพคอนเสิร์ตมาให้ดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้บัตรของ พิเศษนะครับ เป็นบัตร L Area นะครับ ไปได้ทุกที่ในงาน มี wristband นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ มาดูแลคุมกล้องถ่ายทำนะครับ โอเคครับ เจอกัน
มันอยู่หลังฟู้ดทรัคอะ
นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนของงาน ปล่อยเสือนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะ น่าสนใจทีเดียว เราเจอจ้าลา รายการ ครับ นี่ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้านะครับ มีของวินเทจ มากมายเลยทีเดียว นะ ขายของคนไม่ค่อยมานะ แต่ของกินขายดีมากเลย คนเยอะมาก เสื้อผ้าวินเทจ สไตล์วัยรุ่นสมัยใหม่ เขียน แฟชั่น อินเดียแดง ครับ นี่กำลังรอลูกชิ้นนะครับ
พูดเองนะพูดเองนะ เอานะพันใบเดี๋ยวหาคนมาได้นะ
ที่ เจ็ดไม้ร้อยนะครับ
งั้นผมจัดงานดีกว่า ยี่สิบเก้ามกราคม
ร้อยยี่สิบสามนะครับ
ไม่ปีหน้ากูจัดยี่สิบแปดพฤศจิกนี่แหละ คนแม่งอะไรใช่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  ใช่แยกกันได้
ครับคนเยอะมาก
ที่ชวนฝัน ไฟ
คอนเสิร์ต
ปรากฏอีกครั้ง